ทุกคนจะบอกว่าพี่นิวอะได้ไปเจอ map map นี้มา ซึ่งมันเป็น map ที่ชื่อว่าจำลองการแบบต่อคิวเข้าห้องน้ำนะ หรือว่าชื่อ map Bathroom Line Simulator คือมันเป็น map ที่เราเนี่ยต้องจำลองการต่อคิวเข้าห้องน้ำแล้ว map นี้มันให้อะไรกับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่น map นี้กัน ซึ่งเป็นใน map หนึ่งที่แปลกๆนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันว่าเราจะมีความอดทนแค่ไหน ในการต่อคิวเข้าห้องน้ำไปเล่นกันเลย คือตอนเนี้ยพี่นิวอะเข้ามาใน map แล้วทุกคน เอาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไร เอ้ย bug เหรอโอ้พอเข้ามาก็ bug เลย แล้วเราไปทำอะไรเขาเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ที่คนที่ สี่สิบห้า ของแถว แล้วคิวที่หนึ่งอยู่ไหน นี่ไงคิวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ทุกคน แสดงว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยโอ้โหอยู่เกือบหางแถวเลย ก็เดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนมันมีการลัดคิวด้วยอะตอนแรกเราอยู่สี่สิบสี่ใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากลัดคิวเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเก้า Robux แต่ว่าถ้าเกิดอยากลัดคิวหลายๆคิวเนี่ยก็จ่าย Robux เพิ่มขึ้นนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วคนนี้คืออะไรเนี่ย จะไปเข้าสิงเพื่อเหรอเนี่ย แล้วก็จะบอกว่ามีนางงามมาต่อแถวเข้าห้องน้ำด้วย คนนั้นนี่คือแต่งชุดเหมือนจะมาประกวดนางงามเลยทุกคน เฮ้ย ตอนนี้พี่นิวก็ขยับขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่แล้ว หลังจากที่เมื่อกี้นี้ลงไปที่สี่สิบห้ามาลุ้นกันดีกว่านะ ว่าเราจะมีความอดทนแค่ไหน ในการที่จะต่อคิวเข้าห้องน้ำแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่เราเนี่ยโดนเพื่อนลัดคิวได้นะทุกคนนะ ในขณะที่คนนั้นคือแบบเต้นรอแล้วทุกคนเต้นรอแล้วนะคนที่อยู่ที่คิวสิบสองเนี่ยเต้นรอแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราโดนลัดคิวหรืออะไรทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย หรือว่าเกมมันบั๊กอ่าเราโดนลัดคิวจริงด้วยทุกคน เดี๋ยวคราวนี้นะพี่นิวเนี่ยจะลองแบบว่าจ่ายแบบเก้า Robux นะ ในการที่จะลัดคิวนะทุกคนนะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเราโดนลัดคิวอ่านี่ไง แล้วเราก็จะมาแทนคนที่แต่งเป็นนางงามคนนี้เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเราแบบว่าลัดคิวโอ้โหเลยนะ เราโดนลัดคิวอีกแล้วทุกคน เราโดนลัดคิวอีกแล้ว นี่เลยใช้ไปเลยสามสิบเก้า Robux ลัดไปประมาณห้าคิว จัดไป บอกเลยว่า โอ้โห พุ่งสู่คิวที่สี่สิบเอ็ดอ่าตอนนี้พี่นิวนะ ก็พุ่งมาอยู่ที่คิวที่สิบเอ็ดเอาแน่จริงก็มาลัดคิวกันดี เออ จะบอกว่าคนที่สร้างแบบนี้ฉลาดมากทุกคน อ่าตอนนี้เราก็เลื่อนมาเป็นคิวที่สี่สิบแล้วภาวนาว่าอย่าให้มีใครมาลัดคิวเราอีก แล้วตอนนี้พี่นิวก็เลื่อนมาอยู่ที่คิวที่สี่สิบเอ็ดเอ้า <laughs> แต่ตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นก่อนนะทุกคนนะ เอ้ยเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วมาเป็นคิวที่สี่สิบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่แบบนี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปก็มีหนูแฮมสเตอร์มารอต่อคิวเข้าห้องน้ำด้วย เอาเฮ้ยตอนนี้เราโดนนางงามแซงคิวแล้วโอ้โห จะไม่ยอมกันใช่ไหมฮะ นางงามคนนี้ฮะ เสียหน้าไม่ได้ทุกคนมาเราจ่ายเจ็ดสิบเก้าโลในการรับเป็นสิบคิว นี่เราวิ่งมาอยู่ที่คิวที่สามสิบเอ็ดเฮ้ยแล้วก็หล่นมาอยู่ที่สามสิบสองอะไรกันครับเนี่ยเอ้าโอเคขึ้นไปแล้วเป็นสามสิบเอ็ดแล้วแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นคิวที่สามสิบแล้วมาลุ้นกันจะสังเกตว่ามันมีเงินด้วยนะทุกคนนะอ๋อสามารถใช้เงินแทรกคิวได้อ๋อทุกคนไม่จำเป็นต้องเสีย Robux นะสามารถใช้เงินใน map แทรกคิวได้จะบอกว่าถ้าเกิดเราอยากแทรกไปที่คิวที่ยี่สิบเก้าเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ สองหมื่นหกพัน เหรียญนะซึ่งตอนนี้เงินพี่นิวก็ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสามพัน แล้วนี่ไงแทรกไปเลยอ๋อมันสามารถใช้เงินใน map แทรกคิวได้ไอ้เราก็ไปจ่าย Robux ตั้งนานแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าตอนนี้พี่นิวเนี่ยได้มาอยู่ที่คิวที่สิบเก้าแล้วอุ้ยขึ้นมายี่สิบแปดแล้ว อ้าวแล้วคราวนี้คนนี้ก็แซงเราไปอีกแล้วโอเคแซงดีครับเอาดีเอาดีแน่จริงเอา <laughs> จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้นี่คือไม่ยอมเราจริงๆนะเราแซงปุ๊บเขาแซงกลับปั๊บถ้าเกิดเราอยากไปอยู่คิวที่ยี่สิบเจ็ดต้องใช้เงิน ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญโอเคตอนนี้เงินถึงแล้วก็ไปดีครับเอาดีนะเอา <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าหล่นมาอยู่ที่ยี่สิบเก้าแล้วทุกคนเราโดนแซงสองคิวเลยอ่ะเมื่อกี้นี้โอ้โหเดี๋ยวรอก่อนเถอะเดี๋ยวรอก่อนเถอะตอนนี้เงินเราเท่าไหร่แล้วโอเคแซงได้แล้วไปซิลงไปเอา <laughs> จะบอกว่าไม่ยอมกันจริงเฮ้ยเราโดนแซงแล้วทุกคนไม่ได้การแล้วทุกคนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอะไรเฮ้ย มีคนกดสัญญาณเตือนไฟไหม้อะไรอะมีคนกดสัญญาณเตือนไฟไหม้แล้วเกิดเหตุการณ์แบบว่าคิวมั่วกันเกิดขึ้นอ้าวแล้วตอนนี้พี่นิวก็เลื่อนมาอยู่ที่คิวยี่สิบสามเลยเอาเดี๋ยวนะทำไมมันถอยหลังลงเลยเอาเว้ยกลายเป็นว่าเรามาอยู่ที่เดิมเหรออ๋อนี่ไงเมื่อกี้มีคนซื้อสัญญาณเตือนไฟไหม้ทุกคนมันทำให้แบบว่าคิวสลับกันงั้นเหรอแล้วยังไงเนี่ยเอาตอนนี้พี่นิวเลื่อนมาอยู่ที่สามสิบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราลองซื้อกันดีกว่าดูว่าเป็นยังไงซื้อแล้วนะไปวู้ฮู้ วู้ฮู้ ว้าวว้าวว้าว มาอยู่ที่หนึ่งเลยทุกคนเราซื้อสัญญาณเตือนไฟไหม้เรามาอยู่คิวที่หนึ่งเลยอะส่วนคนนี้บอกว่าตอนแรกฉันอยู่ยี่สิบเจ็ดตอนนี้ฉันมาอยู่ที่สามเฉยเลยอะอ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ item สัญญาณเตือนไฟไหม้เนี่ยคิวมันก็จะสลับกันไปหมดเลยทุกคนแล้วตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่คิวที่หนึ่งเรากำลังรอที่จะเข้าห้องน้ำเห็นว่าตอนนี้มันนับถอยหลังสิบเก้าวินะถ้าเกิดมันนับถอยหลังหมดเนี่ยแปลว่าพี่นิวอะจะได้เข้าไปในห้องน้ำเย่ในขณะที่เพื่อนคนนี้คือแบบว่ายืนหลับรอไปแล้วนะทุกคนเนี่ยยืนหลับรอแล้วตอนนี้ยังไงได้เข้าแล้วได้เข้าแล้วเอ้ยยังไงวู้ฮู้ ว้าวในที่สุดเราก็ได้เข้าห้องน้ำแล้วอุ้ยอะไรอะดูเหมือนกับว่าแล้วห้องน้ำอยู่ไหนก่อนห้องน้ำห้องส้วมอะห้องส้วมอ๋อนี่เหรออ๋อนี่คือห้องส้วมมาทุกคนนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกระจกที่ล้างมือเปิดปิดไฟได้ไหมไม่ได้แต่ดูเหมือนกับว่าตรงนี้มันมีให้เราเข้าไปด้วยนะพอเข้ามาปุ๊บมันก็มีให้เราลงไปด้านล่างอ๋อ ด้านล่างก็จะเป็นผับเป็นบาร์นะแล้วก็จะมีที่ให้เรานอนด้วยขอนอนหน่อยดิอ๋อนี่ไงเหมือนกับว่ามันเป็นห้องน้ำที่มากกว่าห้องน้ำนะทุกคนนะนี่แล้วก็จะมีดีเจเปิดแผ่นอยู่ตรงนู้นอ่าหนุ่มแล้วเพื่อนตรงนู้นก็เต้นกันขอไปตรงดีเจสักหน่อยสินี่ตรงดีเจคุณชอบเกมนี้หรือไม่อ่าจะบอกว่าชอบไหมชอบชอบชอบตรงที่แบบว่าแซงคิวกันเก่งมากเห็นว่าถ้าเกิดเราได้เข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะมีเงิน หกพัน ล้านทุกคนจากตอนแรกที่เรามีแค่ไม่กี่บาทพอเราได้เข้าห้องน้ำปุ๊บเรามีเงิน หกพัน ล้านเลยเอ๊ะดูเหมือนกับว่าตรงนี้มีห้องน้ำด้วยทุกคนนี่เฮ้ยมีชั้นลงไปอีกเฮ้ยโอ้โหพอลงมาด้านล่างนี่คือห้องน้ำเพียบเลยแล้วเราก็ได้เข้าห้องน้ำสมใจแล้วทุกคนตอนนี้แล้วตรงนี้ก็มีเข้าไปอีกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยในนี้เหมือนกับว่าเป็นอะไรเป็นห้องอาบน้ำเอ้ามีห้องอาบน้ำด้วยนอกจากจะมีห้องส้วมแล้วก็ยังมีห้องอาบน้ำโอ้มีอ่างน้ำด้วยนะก็จะมีห้องแบบอ่างน้ำแล้วก็ห้องแบบฝักบัวแล้วก็มีตู้ล็อกเกอร์อะไรแบบนี้อ๋อ รู้สึกว่าพอเราลงมาด้านล่างนี่คือแบบว่ามีอะไรเยอะเลยอะไรอะหมาโกดหรอหรืออะไรเนี่ยโอ้มีการเปลี่ยนไฟด้วยนะไฟเป็นสีส้มไฟเป็นสีฟ้าโอ้โหเดี๋ยวคราวนี้เราลองกดออกจากห้องน้ำดูอ่ะถ้าเกิดเรากดออกปุ๊บก็จะเห็นว่าเราอ่ะก็จะต้องมายืนต่อที่ปลายแถวเหมือนเดิมพอเราออกมาแล้วเนี่ยเงิน หกพัน ล้านของเราก็หายไปด้วยฮะตอนแรกเรากะว่าจะใช้เงิน หกพัน ล้านที่เรามีอยู่ในการมาลัดคิวแต่ปรากฏว่าพอเราออกมาจากห้องน้ำปุ๊บเงิน หกพัน ล้านเราหายไปคือตอนนี้พี่นิวก็มีเงินแค่สามร้อยกว่าเหรียญนะก็สามารถแซงได้หนึ่งคิวอะไรประมาณนี้นะเงิน หกพัน ล้านเราหายวับไปกับตาลูกงี้ไม่น่าออกมาจากห้องน้ำเลยเอาอะไรไหนๆก็ไหนๆแล้วคือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็ไปเล่นแมปจำลองการต่อคิวเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวคราวนี้พี่นิวอ่ะจะมาทำการสร้างห้องน้ำสาธารณะกันดีกว่ามาเข้าห้องน้ำได้นะคะเก็บหนึ่งดอลค่ะหนึ่งดอลเท่ากับหนึ่งบาทนั่นแหละมาเข้าได้นะคะเอ๊ะดูเหมือนกับว่าคนคนเมื่อกี้เข้าไปหรือเปล่าคุณได้เข้าไหมคะเมื่อกี้นี้คือจะไม่มีใครจ่ายหนึ่งดอลเลยเหรอคะเนี่ยแล้วตอนนี้คลับก็เปิดแล้วด้วยโอ้โหมาเปิดบนห้องน้ำมาด้วยก็ไม่แน่นะอาจจะแบบว่ามีคนมาเที่ยวคลับอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากมีคนเข้าห้องน้ำเผื่อแบบว่าห้องน้ำในคลับไม่พอไงก็ลงมาเข้าข้างล่างได้นะสนใจเข้าห้องน้ำไหมคะถ้าเกิดปวดปัสสาวะหรือว่าปวดถ่ายหนักแล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยเอาแหละก็จะบอกว่าใน map แรกอะที่พี่นิวได้เล่นไปอะซึ่งเป็น map จำลองการต่อคิวเข้าห้องน้ำอะ map นั้นคือสนุกดีนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสีย Robux ใน map นั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราแบบว่าใช้เงินใน map ในการลัดคิวได้นะก็อาจจะเป็น map ที่ต้องใจเย็นนะถ้าเกิดเราใจร้อนแล้วก็เราอาจจะเล่นแบบนั้นไม่ได้เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันมีการแซงคิวกันตลอดเวลานะทุกคนเดี๋ยวพี่นิววางลิงก์ map ไว้ใต้คลิปละกันลองคลิกเข้าไปเล่นดูส่วนนี้ก็มาจำลองการสร้างห้องน้ำสาธารณะใน Brookhaven ก็ปรากฏว่าเออก็มีคนเข้าไหมเข้าหรือเปล่านายชอบห้องน้ำสีไหนนายเลือกเข้าเลยสรุปแล้วเขาเข้าไปที่ห้องสีฟ้าสงสัยว่าเขาชอบห้องสีฟ้าจะจ่ายเงินไหมเนาะแต่ว่าเข้าฟรีก็ได้นะไม่ว่ากันรู้สึกว่านายคนนั้นนี่คือเข้านานมากเขาอาจจะถ่ายหนักก็ได้อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วคือเขาจะอุ้ยให้ตังค์ด้วยอ่ะอุ้ย เป็นคนแรกเลยเนี่ยที่แบบว่าให้ตังค่าเข้าห้องน้ำเราขอบคุณนะโอ้จะว่าไปอาชีพเปิดห้องน้ำสาธารณะก็ได้เงินเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกว่าห้องน้ำสีนี้เราขายดีเนี่ยเออก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่านายคนนั้นน่ะจะจ่ายไหมโอเคเข้าแป๊บเดียวสงสัยว่าแค่ปวดปัสสาวะแล้วคราวนี้เขาก็วิ่งไปเลยโอเคไม่จ่ายก็ไม่จ่ายว่าไงอนันต์ตับไก่นายอย่าค่ะโอ้แต่เดี๋ยวนึงอนันต์ตับไก่แปลงร่างกลายร่างเป็นหญิงสาวสวยน่ารักโอเคเข้าห้องไหนก็เลือกได้เลยนะคะมีหลายสีค่ะ